หลังต่อทั้งเกิดไฟแจ่แง่ทางหาดผาไหลเรือไฟเหตุเผาโบราณเขาตั้งแต่โดนพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
ใจค้างเยือนทิ้งผู้ไทยเมืองนครพนมงามตายามเทศกาลเวียนมาฮอดวันออกพรรษางานไหลเรือไฟ
ส่งต่อที่นางเอกสาวเสียงกังวานนางฟ้าสุปรียานครชม
ชาติไปเที่ยวเล่นนครพนมเบิ่งจากเธอลองเชื่อคำน้อง สาวนครผิวนางอ่อนดังทองยามสาวลองลอยลงริมฝั่งโขงยามแลงไม่ก็ขาวสาวลาวก็สวยมวยผมดำนางบ่ก็ใส สวยแท้ผู้สาวผู้ไทยสวยบาดใจชายสาวยวนก็งามสวยบาดใจชายสาวยวนก็งาม ของเจ้าเอ๋ยไหลหลังดังน้ำใจชาวอีสานคงงามเลิศล้ำหากเว้นใครไปพบเจ้าหลายครั้งคำชะนีก็งามมุกดาหารยอดพระภูถ้าอุเทนหรือจะเป็นนาแก สวยจริงแน่สาวจากเรนู หน้าหวานสาวน้ำตาลก็น่าดูสวยเด่นงามรู้สาวท่าพนมสวยเด่นงามรู้ผู้สาวท่า พนม ไปเล่นนครพนมกับน้องบ่อยากให้อายไปพ่อละสาวน้อยนอผู้ไทยอีสานไกลบ่แพ้จังใดนางเหมือนชื่นชูดอกแค่ไม่ใช่เอ่ยแค่หนึ่งทีอยากได้ละเอาไว้ละกลอนสองกะจังแม่นกาว่าวออยากสอ เสื้อขนมเด็กของเจ้าเพกลางเออ ไปเล่นนครพนมก็ต้องบอกอยากให้อายไปพ่อและสาวน้อยน้องผู้ไทยอีสานไกล ก็แพ้แต่ใจยังนั้นชื่นชูดอกเด้พี่ชายเอ่ยคันแม่นพี่อยากได้ละเอาไว้ถ้ากลองสองกระจังแม่นกาวว่าวอนอยากสอนเสื้อขนมเย็นของเจ้าเพกลางเอ่ยกลางเอ่ยเจ้าคนพงเพกลางเอ่ย
เสียงตบมือสดๆครับพี่น้องให้กับนางเอกสาวเสียงกังวานครับน้ำหวานสุปรียา
ขอบคุณหลายๆ
ปีนี้เป็นปีแรกครับป้ายแดงเลยเขาสังกัดลำเพลิน เมื่อนี้นะครับผมเดี๋ยวสิให้น้องสาลาแนะนำเนื้อแนะนำโตกับพี่กับน้องชาวอำเภอชุมแพพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นอ่ะลา
สวัสดีค่ะน้องน้ำหวานสุปรียาเด็กสาวจากอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมาลูกหลานแม่ยาโมขอกราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ชาวตำบลโนนอุดมและกับพ่อพ่อแม่แม่บ้านไกลเรือนเคียงสู้ขู่สู้คนน้ำแน่กันละกันค่ะก่อนอื่นก่อนไกลก็ต้องขอกราบขอบพระคุณโอกาสดีๆนะคะจากบอสโจซอนนุชและก็เฮียหน่อยที่ได้ให้น้องน้ำหวานสุปรียามาสังกัดอยู่กับหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์เป็นปีแรกฤดูกาลแรกของการลำเพลินสิเป็นไปเป็นมาจังใดฝากพ่อพ่อแม่แม่ด้านหน้าเวทีพ่อพ่อแม่แม่ชาวจังหวัดขอนแก่นซอยอุ้มสู้พักดันเป็นแห้งแช่แห้งใจให้ยายหลาและกับทีมงานหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์อีกจากวงอีกจากคณะหนึ่งน้ำในเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ
รักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆกับพี่น้องนางเอกสาวเสียงกังวานน้ำหวานสุปรียาตัวออแกแอะนะครับผม เนี่ยจงรับเรื่องนะครับผมก็สิเป็นนางเอกนะครับพี่น้องถามเบิ่งน้ำกันได้อยู่น้ำกันจนหอดสอดแจ้งกับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์
แม่แล้วค่ะ
ครับอ่ะบัดนี้มากบักลา บัดนี้สิพาศิลปินพระเอกยูเจนแถวหน้าของสาวน้อยลำเพลินโชว์ลงไปหาพี่ลงไปหาน้องลงไปแพ้ปัจจุปัจจัยกับพี่กับน้องครับบ่ว่าจะเป็นน้องกดลังสิมันครับน้องอา น้องเก่งธนสนันน้องโกวิทนะครับหลายๆท่านครับน้องพิษพีรศิลป์ แล้วก็น้องมานาหน่อยก็สิลงไปนำมานะชัยลำเพลินโชว์นะครับผม ขออยากที่พ่อที่แม่เด้อกำลังนอนขออยากของขออยากจ่ายเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับผมเราจะมอบให้กับทางวัดทั้งหมดเลยนะครับเมื่อนี้นะครับผมจะภาพในใจสปอร์ตนะครับผมแล้วก็ทีมงานกรรมการวัดนะครับหรือว่าจากทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับเอาให้พี่น้องได้รับชมกันเมื่อนี้อย่างนะครับ ว่าง่ายๆว่าบัตรการกุศลนะครับผมเก็บปักดอกไม้นะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมจะ สิลงไปนั่นะครับเดี๋ยวก็จะลงไปด้วยนะครับอ่ะพี่น้องครับผมฟังล่ำไปนั่เฮ็ดบุญไปพร้อมส่งต่อที่นางเอกสาวเสียงกังวานครับน้ำหวานสุปรียาเกลือป้าแฟนเขาครับ
ขอบคุณพี่พิธีกรสุดหล่อด้วยนะคะ ขอบคุณกำลังใจหัวใจบวกๆขอบคุณที่เขามาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์เฮ็ดบุญไปนำตามกำลังศรัทธาเด้อพี่น้องเด้อ แล้วเธอ มีแฟน แล้วสันบอ คนรูปหล่อนิสัยดี ฝันเห็นเพิ่นมาหลายปี คือทอดปี แล้วตี นอ และเคยมาต่อมาตองเป็นทำนองเกี่ยวพา ตัวให้น้องฝันหวานได้บ่นานก็ เศร้ามีคนเว้า ดอกสาแซว ว่าอายมีแฟนแล้วแต่หากแซวมา ตัวสาว ระวังไว้แน่สูงเอา พวกหมู่เขา โทษเตือน น้อง ขอเสียงคนขอนแก่นมาก่อนนะคะ ลูกเด้อทีมงานคุณแม่ผู้สาวผู้บ่าวหนาหันยกมาก่อนน้ำกันเด้อ ใจ แอบจองแอบมอง ตั้งนานย้ายมาทำงานเที่ยวผ่านบ้านน้องประจำขับรถผ่านมาไอหุ่นกาไทยนิสัยก็งามแวะมาเว้านำสองสามคำน้องจังติดใจ ผู้ชายอีหยังช่างมีเสน่ห์ใจน้องเริ่มเซไปยืนข้างเว้าหยังบ่อายอายก็สงคือเหตุน้ำน้องเหมือนคนมีใจเธอซื้อของฝากมาให้จนใครก็แอบอิจฉา เลยเสียหน้าพัดมีคนมาบอกว่าอายมีคู่เลยเสียหน้าพัดมีคนมาบอกว่าอายมีคู่คนบ้านไกลนิสัยเจ้าสู่ระวังไว้แน่เด้อตกสะเพออย่าเสือคำขานแต่หลักฐานและพยานคนไหนบ่มักคนมีเขาเกือบมักแฟนเขาโทรเราเกือบมักแฟนเขาตอนที่รู้ข่าวตกใจว่าหน้าตาสีเสียวกะจากละเนาะเห็นแต่อายไปมาคนเดียวนึกว่ายังโสดเพียวเพียวจึงยอมเหี่ยวใจ เรา ถอนคำเบาให้สาวเที่ยวมาสายแฟนเพิ่นถอนคำเบาให้สาวเที่ยวมาสายแฟนเพิ่นยังเขาเมินก็ลอยยังสาวละเมอบ่เววบ่วายเพิ่นมีแฟนแล้วสนอ เพิ่นมีแฟนแล้วสนอเที่ยวถามคำเก่าในใจคือคงบ่ เที่ยวถามคำเก่าคือคงบ่ อกหักยังบ่รักเดิมบ่ก็พังต่อ เรา แฟนเขามาตัวเฮาคิดต่อแฟนเขามาตัวเฮาคิดต่อเสียดายแน่นอนเพราะเพิ่นสาไปนอนหายใจคือบ่ได้บ่แล้วเป็นแก้วนกบ่หายทั้งเสียดายทั้งอายทั้งแสบหักแล้วจะรู้ว่าแฟนมีคือทอดอี บ่มี ลุ้น ขอบคุณแม่พี่เมย์ด้วยนะคะ ขอบคุณครูบาหาหาน้ำเด้อ ขอบคุณทุกๆแห่งเชียร์แห่งใจน้ำแน่กันแล้วกันค่ะ จ้าต่อจ้าต่อ หลังสงกรานต์อ้ายก็ลืมสัญญาหลังเมษาหัวใจเราเริ่มปวดกาลอนจริงเพราะหนูสิ่งตาสวดเฮ็ดน้องเจ็บปวดมุนเอเล่คือ หำหักน้องพังอ้อเมื่อหลังสงกรานต์หลังครุคราน้องผู้ชายใจดำเห็นเขารวยไอ้จอยต้องจำยามน้องมันต่ำอายเลยเหมือนเก่าเราเมาบางลาต้นเดิมจำไว้อยู่นาแม่บางกินข้าวป่าข้าวคอน เขาต่อยแมงแขกเลี้ยงมดแดงอยู่หัวนอน พี่ว่าเป็นต่อและเป็นโตก็ลืมน้องเล่นบักมาลังโปกงามงามยามกลางวันเล่นฮอดหนาวเอวบางเล่นมอนสอนอาน้องพี่ยางอย่ายกขาถ้าครูไปสั่งยังช่วยน้องปักนา เนี่ยคู่ตีกองเพ่นตามเนี่ยคู่ละตีกองเพ่นตามคนงามเห็นเมาอยู่โฮมข้าของอายบอกคอยใจลอยเห็นเซอร์อยู่นานใจลอยเห็นเซอร์อยู่นานหลังสงกรานต์พักเอเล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 ละสังเดชละพี่จ้าฮักเสไอความหักความจนแพ้รถยนต์แอร์เย็นใสดีแต่เฮาทิมแล้วก็เฮ็ดปวกเนาหักเฮาเมียเก่าก็หลายสู่นายแม่ หลังสงกรานต์พี่ไปอ่านกินข้าว ละวันหนาวมันช้ำใจน่าดู พี่ปลีกเขาอยู่ใต้ต้นกามปู น้ำตาไหลพลูรักมาพังหลังสงเออ ขออนุญาตสานต่อหนึ่งผลงานก่อนก็แล้วกันค่ะมอบพิเศษให้กับคนโสดสู่ผู้สู่คนเด้อ สะอ่อนคนโสดขอนแก่นเด้เนาะ แฟนของฉันเป็นคนสีแปลกๆหน้าเหมือนแขกตากลมหอมยาวผิวพรรณก็ออกสีขาวๆความสูงความยาว180พอดี หุ่นบางร่างเพียวรองช่องใส่เส้นทอง10 บาทพอดี ดูอย่างไรเขาก็มีราศี15พอดีอายุพอประมาณ วันแรกไปเจอกันที่บาร์เขามาในงานของคนสารค บรรยากาศทำให้สองต่อสองสบตายืนมองเขาจากกล้องทานเอา จากนั้นเขาเป็นคนเข้ามาจีบฉันพาเขารีบไปบ้างไม่นานเห็นพ่อแม่เขาก็บอกสงสารเขามีการงานอยู่ที่กทมเตรียมตัว ความเร็วจ่อสิมาขอตั้งหลายเทือความเร็วจ่อสิมาขอตั้งหลายเทือส่งพ่อแม่ผัวเสื้อก็ว่างเหลือเสื้อใจ จนว่าได้มาเที่ยวเมืองใหม่ให้ความหวังตัวหวังใจปล่อยเขาลอยเล่เขาส่งเล่นในหัวเต้นแต่หัวค่ำเขาส่งเล่นในหัวเต้นแต่หัวค่ำถูกเขาทับต้นปีเดี๋ยวนี้ผ่านกาจนว่าได้เวลาลงตีสาจนถึงยามสิเมื่อนอนเขามาจอนมาเอินมา เอาน้ำตกเก็บ มาเป็นตี 5ถ้าเช็ดหน้าซ้ำน้ำตาจนเปียกพื้นแฟนฉันนั้นจะมารับตอนกลางคืนตะวันขึ้นท้องฟ้าโปร่ง6 โมงตรง เรือรถติดเขาไม่มีทางออกจอดข้างนอกเขาสลับกลับไม่ไหว ฉันคิดแปลกเลยรุนแรงตามเขาไปทำที่ไหนก็ไม่มีแววมาจนหลงห้องสาวน้ำพองคนซาจนหลงห้องสาวน้ำพองคนซาน้ำตาไหลอาบหน้าทำท่าผู้บ่าวรวยไผสิช่วยออกค่าโดยสารสาวน้ำพองมางานลงงานเลยไป อายในกลุ่มที่สูงการละมาโหมาน้ำแฟนผู้โกเอาโสทิมซ้ำแนวเห็นหุงแล้วนางท้องอยู่ทางใดเอามนต์แค้นงานใหม่ ลงกัน นกขึ้นบาน ขอบพระคุณหลายๆค่ะ
ในช่วงนี้ครับผมส่งต่อให้กับศิล